สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์ตัวป่วนตามเคยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนช่วงนี้สบายดีไหมคะ ก็อากาศเริ่มดีขึ้นแล้วเนาะอุ่นแล้วยังไงก็ enjoy กับอากาศในช่วงนี้นะคะ summer แล้วนะทุกคนวันก็เหมือนกันค่ะ ช่วงนี้ก็ทำแปลงปลูกผักไป พลางๆก่อนนะคะ ยังอากาศยังไม่แบบเต็มที่เท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า อีก สองสาม วันก็ จะ drop ลงไปอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์นะทางบ้านวัน โอเคค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตในเรื่องของ ข่าวข่าวของวอชิงตันดีซีกันนิดนึงนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะแล้วก็มาต่อด้วยประกันสังคมตามเคยนะคะคูเปอร์ก็มาพร้อมลูกบอลโอเค มาเริ่มที่สภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็ มีการผ่านร่างกฎหมายนะคะ ในเรื่องของส่งอาวุธให้กับอิสราเอลนะคะ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะผ่านร่างกฎหมายบังคับไบ <laughs> บังคับไบเดนส่งอาวุธให้อิสราเอลหลังจากที่โจไบเดนประกาศไม่ส่งอาวุธให้อิสราเอลหากบุกโจมตีภาคพื้นดินเมืองลาลาฟาเอ้ยลาฟานะคะ ก็ ทางฝั่งของเดโมแครตเองนะคะก็หนุนริพับลิกันนะคะสองฝ่ายโต้กันไปมานะคะ ก็ action อีกฝ่ายหนึ่งหวังผลทางการเมืองในประเทศนะคะของสหรัฐอเมริกาเนาะ ก็ สภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะซึ่งพรรคริพับลิกัน เป็นฝ่ายค้านครองเสียงข้างมากในสภานะคะได้ผ่านร่างกฎหมายที่บังคับให้รัฐบาลของโจไบเดนนะคะส่งอาวุธให้แก่อิสราเอล โดยพยายามตำหนิพรรคเดโมแครตที่ล่าช้าในการจัดส่งระเบิดให้อิสราเอลในขณะที่ไบเดนนะคะเรียกร้องให้อิสราเอลดำเนินการมากกว่านี้นะคะเพื่อปกป้องพลเมืองใน ฉนวนกากาซานะคะระหว่างที่อิสราเอลทำสงครามกับกลุ่มฮามาสนะทุกคน กฎหมายให้การสนับสนุนด้านความมั่นคงของอิสราเอลได้รับการอนุมัติด้วยเสียงสสนะคะ สองร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เสียง ซึ่งการออกเสียงของสมาชิกส่วนใหญ่ในสภา เป็นไปตามมติของพรรคนะคะ แต่มีสมาชิกจากพรรคเดโมแครต หกสิบหก คนนะคะเข้าร่วมกับพรรคริพับลิกัน ส่วนใหญ่ออกเสียงผ่านร่างนะคะ ขณะที่สมาชิกจากพรรคริพับลิกัน สาม คนนะคะเข้าร่วมกับพรรคเดโมแครตส่วนใหญ่ในการคัดค้านร่างกฎหมายดังกล่าวนะคะ พรรคริพับลิกันนะคะกล่าวหาว่าโจไบเดนว่าหันหลังให้กับอิสราเอลหลังจากเผชิญกับการประท้วงของผู้สนับสนุนปาเลสไตน์อย่างกว้างขวางในสหรัฐอเมริกานะคะ นี่ก็เป็นการตัดสินใจที่หายนะและมีผลบังคับเอ่อมีผลกระทบทั่วโลก เห็นได้ชัดว่ามันถูกกระทำในรูปแบบของการ คำนวณทางการเมืองนะคะ แล้วก็ไม่สามารถปล่อยให้เป็นแบบนี้ได้ อันนี้ไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรของพรรคริพับลิกัน กล่าวในการแถลงข่าวร่วมกับแกนนำพรรคอื่นๆ ก็เมื่อวันพุธวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ ด้านพรรคเดโมแครตก็กล่าวหาว่า ฝั่งริพับลิกันนะคะเล่นการเมืองโดยกล่าวว่าพรรคริพับลิกันกำลังบิดเบือนจุดยืนของไบเดนที่มีต่ออิสราเอลนะคะ อันนี้ก็เขาบอกว่านี่ไม่ใช่ความพยายามอย่างจริงจังในการออกกฎหมาย ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมสมาชิกพรรคเดโมแครตที่สนับสนุนอิสราเอลส่วนใหญ่ บางส่วนจึงลงคะแนนเสียงไม่รับนะคะ ฮาคิมเจฟฟรีย์นะคะผู้นำเดโมแครตในสภาผู้แทนราษฎรกล่าวในการแถลงข่าวก่อนลงคะแนนเสียงนะคะ ก็เป็นว่าเขามีการผ่านร่างกฎหมายตัวนี้นะคะไปแล้วนะคะของสภาผู้แทนราษฎรก็ด้วยคะแนนเสียง ที่วันว่าไป สองร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เสียงนะคะ ก็ผ่านไป อันนี้ก็เป็นข่าวเกิดขึ้นในวอชิงตันดีซีนะทุกคน ต่อไปนะคะเป็นในเรื่องของประกันสังคมนิดนึงนะคะ ความรู้เล็กๆน้อยๆ article นะคะเขาบอกว่าสิ่งที่ผู้เกษียณอายุทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับประกันสังคมในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ มาดูกันนะ มีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่า ประกันสังคมมีมานานแล้ว อันนี้เราทราบอยู่แล้วนะ โปรแกรมมีแนวโน้มที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงทุกปี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรับทราบข้อมูลอยู่เสมอนะคะ โดยเหตุนี้ต่อไปนี้นะคะ เป็นสามอย่างที่ควรรู้เกี่ยวกับประกันสังคมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อันที่หนึ่งนะคะ ผู้อาวุโสทั่วไปจะได้รับเงินน้อยกว่า สองพัน เหรียญต่อเดือนนะคะ หากแผนการเกษียณอายุของคุณเกี่ยวข้องกับการ ถอยกลับของประกันสังคมนะคะ เพียงอย่างเดียวต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญบางประการณเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ผลประโยชน์การเกษียณอายุรายเดือนโดยเฉลี่ยที่จ่ายโดยประกันสังคมอยู่ ที่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามจุดสามหนึ่ง เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสามจุด สามหนึ่ง นะคะ นั่นน้อยกว่า สองหมื่นสามพัน เหรียญต่อปี เล็กน้อย ก็เล็กน้อยจริงๆนะทุกคน หากความคิดที่จะต้อง จ่าย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ จากรายได้เล็กๆน้อยๆ เขาบอกฟังดูแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ ลองพิจารณาสิ่งอื่นเพื่อจะ สร้างเงินออมเพื่อการเกษียณนะคะ ไม่คือไม่รับเฉพาะเงินเกษียณนะคะ อย่างเช่นเอาเงินไปลงทุนใน ไอ อาร์ เอ หรือ โฟร์ โอ วัน เค อันนี้ถ้าถ้าหากคุณมีเงินนะคะ แต่หากคุณต้องการเกษียณโดยใช้ประกันสังคมเพียงอย่างเดียว คุณอาจต้องลดขนาดไลฟ์สไตล์ของคุณลงอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ไม่ไม่พอใช้อะนะทุกคน นั่นอาจนำไปสู่การเกษียณอายุที่คุณไม่พึงพอใจ เขาว่าอย่างเงี้ย คือไม่มีความสุขนะคะ อันดับที่สองนะคะ รายได้ที่เกินกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย ดอลลาร์นะคะ จะไม่ถูกหักภาษีสำหรับประกันสังคม อันนี้เป็นอันดับที่สองนะคะ เขาบอกแหล่งรายได้หลักของประกันสังคมคือการรวบรวมภาษีเงินเดือนเมื่อคุณทำงาน คุณจะต้องจ่ายเงินเข้าประกันสังคมเพื่อช่วยกองทุนของโครงการ แต่ถ้าคุณมีรายได้เป็นจำนวนมาก คุณอาจไม่ต้องจ่ายภาษีประกันสังคมจากค่าจ้างทั้งหมดของคุณ อันนี้ก็แปลกนะคะ อย่างที่เราทราบกันนะ แทนที่คนจะมีรายได้สูงสุดนะ จะ จะเหมือนกับจ่ายเข้าไปอะไรประมาณนี้เนาะ ในแต่ละปีนะคะจะมีการกำหนดอัตราค่าจ้างสูงสุดเพื่อกำหนดจำนวนเงินรายได้ที่ต้องเสียภาษีนะคะ เพื่อวัตถุประสงค์ด้านประกันสังคมนะคะ ปีนี้มูลค่าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ดังนั้นหากคุณได้รับเงิน เงินเดือนนะคะ สองแสน ดอลลาร์นะ อันนี้พูดถึงต่อปีนะคะ คุณจะไม่ต้องเสียภาษีประกันสังคมจากรายได้ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ ค่ะเขาบอกว่าแต่อย่าสบายใจเกินไปนะคะ กับค่าจ้างสูงสุดที่ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย เหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นในปีหน้า เนื่องจากมีแนวโน้ม เพิ่มขึ้นจากปีหนึ่งไปไปอีกปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติของ บางคนนะคะกำลังต่อสู้เพื่อเพิ่มเพดานค่าจ้างอย่างมีนัยสำคัญนะคะ หรือแม้กระทั่งยกทั้งหมดเพื่อ เอาเงินที่จำเป็นเข้าไปสู่โครงการของประกันสังคมนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อที่สอง อันที่สามนะคะที่เราควรจะรู้ก็คือประกันสังคมอาจอยู่ห่างไกลจากการลดสวัสดิการมากกว่าที่คาดไว้เล็กน้อยนะคะ อย่างที่วันเคยลงคลิปไปนะคะ ก็ยืดไปอีกประมาณหนึ่งปีอะไรประมาณนี้เนาะ จำนวนรายได้ภาษีเงินเดือนที่ประกันสังคมสามารถเก็บได้อาจลดลงในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เนื่องจากคนงานที่มีอายุมากนะคะ มากกว่าเกษียณอายุเป็นจำนวนมาก ประกันสังคมสามารถ ถอยกลับกองทุน trust เพื่อให้ทันกับผลประโยชน์นะคะ ที่กำหนดไว้จนกว่าเงินสดสำรองเหล่านี้จะหมดลงนะคะ เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น การลดผลประโยชน์ในวงกว้างอาจหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะทุกคน ก็เมื่อเร็วๆนี้นะคะ ผู้ดูแลผลประโยชน์ประกันสังคมได้เผยแพร่รายงานประจำปีเกี่ยวกับสถานะการเงิน ของโครงการตามตัวเลขล่าสุดนะคะ ดูเหมือนว่ากองทุนประกันสังคมจะหมด เงินในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด หรือปี สองพัน สามสิบสาม สามสิบสี่ เนี่ยนะคะ นั่นไม่ใช่ข่าวดีนะคะ แต่เป็นที่น่าสังเกตว่าการประมาณการก่อนหน้านี้กองทุนประกันสังคมกำลังจะหมด ลงนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ปีไทยนะคะ การอัปเดตนี้ผลักดันให้มีการลดผลประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้น อีกปีหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นข่าวดี ในตัวมันเองนะคะ <laughs> ก็ว่าอย่างเงี้ย สิ่งสำคัญก็คือต้องเตรียมพร้อมสำหรับการลดประกันสังคมที่อาจเกิดขึ้นคือ benefit ลดลงนะคะ ในกรณีที่ ไทม์ไลน์ ถูกเลื่อนขึ้นหรือเพียงแค่ โดยทั่วไปหากคุณกำลังทำงานอยู่นะคะ เขาบอกให้ประหยัดมากขึ้น ถือเป็นทางออกที่ดีที่สุดของของทุกคนแล้วนะคะ หากคุณเกษียณแล้วนะคะ อาจไม่สายเกินไปที่จะ มีการสร้างการออมนะคะ หรือแบบประหยัดนะคะ ในการ ใช้จ่ายอะไรประมาณนะคะ อันนี้เขาก็มีการพูดถึงสามอย่าง เขาบอกไม่ว่าคุณจะเกษียณหรือไม่ก็ตามนะคะสิ่งสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประกันสังคมตลอดเวลานะคะ คุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะคะในโปรแกรมจะส่งผลต่อคุณเมื่อใด ไม่ว่าจะในระยะอันใกล้หรือในอนาคตนะคะ จริงๆ เรื่องอประกันสังคมนะคะ มีข่าวมานานแล้วนะคะทุกคนก็มีข่าวมาเรื่อยๆ แต่อันนี้เป็นข่าวออกมาค่อนข้างจะบ่อยนะคะในช่วงนี้ที่เกี่ยวกับเงินประกันสังคม ไม่ใช่ว่าหมดนะคะ แต่ว่าผลประโยชน์ลดลงอย่างที่เราทราบกันนะคะ เขาก็มีข่าวออกมาเกือบทุกวันนะคะ เกี่ยวพูดถึงเป็น article ที่ให้เราคิดนะคะทุกคนแล้วก็เตรียมตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้น คนที่ยังทำงานอยู่ก็ประหยัด ประหยัดแล้วก็ออมนะคะทุกคนเพราะว่าเราจะไปพึ่งเงินเกษียณในอนาคตก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไงทุกคน อย่างเช่นนะวันจะบอกอะไร <laughs> อันนี้สำหรับวันนะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะทุกคนที่เกิดที่วันกลับกลับไทยปี สองพันสิบเก้า แล้วก็กลับมาสหรัฐ แล้วก็เกิดโควิดนะทุกคนรู้สึกเหมือนมัน ใครจะไปคิดว่าเราต้องมาใส่หน้ากงหน้ากากเห็นแต่ในหนังอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างคือประหยัดหมดเลยนะคะ วันวันเนี่ยประหยัดมากนะทุกคนทำงานอยู่แต่ก็ประหยัดคือไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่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 ใช่ว่าไม่ไม่ซื้อของไม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ คือมันไม่สามารถรู้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนอะไรที่เราสามารถประหยัดได้ก็ประหยัด เพราะว่าอย่างเราถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนนะทุกคนก็บางคนเขาก็หวังเงินเกษียณนะคะ เงินประกันสังคม socialsecurity อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถึงเวลาเราเกษียณปุ๊บเนี่ยเงินจำนวนนั้นมันไม่ได้พอใช้สำหรับคนที่ยังมีภาระอยู่นะคะที่บ้านอะไรเงี้ย เกิดแล้วก็ทำงานเนี่ยอย่าบอกตัวเองนะทุกคน อย่าไปใช้จ่ายเยอะ ต้องรู้จักตัวเองนะคะ เอาไปแบบจ่ายจ่ายจ่าย หรือช่วยคนนั้นคนนี้ทีเนี้ย ยิ่งเรามาอยู่สหรัฐอเมริกานะทุกคน เราทำอย่างนั้นมากไม่ได้ละและอีกอย่างเราแบบว่าเขาเรียกอะไรต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ต้องมีระวังขนาดวันระวังขนาดเนี้ยนะ เรื่องงานเรื่องอะไรนะคะ ใครจะไปรู้ไงทุกคนอย่างที่วันลงคลิปไปว่าเออแฟนวันเศร้าเนี่ยนะมันอ่า เราก็ ไม่ได้ประมาทนะทุกคนแต่เราคิดว่าตรงนี้มันน่าจะดีแต่มันกลับว่า อ่า มันก็ยังไม่เกิดขึ้นในเรื่องของ บริษัทจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็ต้องคิดไปก่อนแต่คิดทางบวกก็คือยังตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นเราก็พยายามประหยัดไว้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเรามีค่าใช้จ่ายอะไรประมาณนี้แต่ว่าเราก็สู้ๆนะทุกคน <laughs> เนาะโอเคคลิปนี้วันมาเท่านี้นะคนยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะใครที่ชอบดูคูเปอร์นะคะก็วิ่งเล่นอยู่สนามวันก็ลงคลิปกับคูเปอร์ไปนะคะทุกคนก็ อืมขอบคุณทุกคนนะคะที่เอ็นดูคูเปอร์แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะคะยังไงขอบคุณมากๆค่ะคลิปนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีหน่อยครับลูก <laughs> บ๊ายบายค่ะ โอเค baby you such a good boy.